สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
วันนี้มินนี่อยากจะเปิด
เอาอีกแล้วบีบีเอากล่องตุ๊กตาตัวตลก
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งผี
บีบีมันจะเรื่อยๆนี่พูดแบบนี้จะได้พอสยังอันนี้ไอไอขี่มอเตอร์ไซค์หน้าต่างกอล์ฟอลิสัน
เต็มไปด้วยเรื่องให้คิด
บีบีเล่นกล่องตุ๊กตาตลกตลอดไปด้วย
คิด คิด
อ้าว
คิด
ทีแรกบีบีจะแกล้งแอนนี่เอง
คิด และคิด
เดี๋ยวตัวตลก
แล้วพักดื่มคริสตัล
คนหนึ่งนั้น ไอ้บอลนี่น่าจะพูดเดี๋ยวก็จะกลายเป็นจัสตินบีเบอร์เจสิสแกน
ที่ผ่านกระบวนการกรอง เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจน
แล้วมีของแน่นอนสองกันอันนี้อะไรอันนี้ไอเอ็นขี่มอเตอร์ไซค์หน้าต่าง
เฉิน
ให้คุณได้เคลียร์ความคิด
ก็เฟีย คนชอบขายนี่กูจับกำลังแจกของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้หรือที่ชุดเพล
อ้าวนี่นี่ได้ยังไง
เอานี่ก็จะว่า มันหน้าตามันเป็นแบบนี้เลยอันนี้ไอ
เสียงบ้าน่ารักมากส่วนปุ๊กก้าไม่น่ารักเลยแม้หน้าตาก่อนนี่ว่าโซเปียบ
แมมมอสกับปันปัน เอเปกกับแพรว
อันนี้จิราพอซะย่าง อันนี้ยิงนิตยา
นิตี้จะเปิดผีสาวอีวีเด็ดให้ดูแล้วนะ อ้าวนี่นี่นี่อะไร ผีสาวอีวีเด็ดนี่ไอหิมอเตอร์ไซค์หน้าต่างก็เฟียบ ดูภายนอกจะมีนิสมาสแกรี่บานี่ อันนี้สารวรพัฒน์ผมสัญญาครับแมมมอสถือว่าซีกับปันฟรีป๊อปอัพ คนหนึ่งนั้น